สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติ มื้อนี้มาอัปเดตอันลำไยคริสตัลเนาะพี่น้องเนาะ สีม่วงเด้ ซื้อมานำเอื้อยเพิ่นต้น 150 บาท เบิ่ง เพิ่นกำลังใส่ยอดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตั๊กแตนศัตรูพืชก็หลายหลายเด้พี่น้อง เบิ่งใบส่งใบซอยเบิด เบิ่ง แต่ว่าจักปีเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่า เฮาปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่พี่น้อง เฮาก็ซื้ออะโวคาโดมากินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยลองเพาะเบิ่ง เพิ่นก็ขึ้นเป็นต้นให้อยู่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิใหญ่ให้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ในบ่อนี่ก็สิมีพริก อะโวคาโดเนาะ มีลำไย แล้วก็มีมันแก้วพี่น้อง ปลูกไปผสมปนเปกันไปทั่วทิศทั่วแดน พี่น้อง ลำไยคริสตัลเด้อพี่น้อง ข้อยเบิ่งทีแรกว่าเป็นกกบักข่อเด้ บ่คิดว่าสิเป็นลำไยคริสตัลเด้อพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นกำลังถอดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอเคอยู่ งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันรอบหน้าเฮาจั่งสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องว่าอันเพิ่นสิใหญ่ขึ้นส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนมาก็ส่ำนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็สินี่ ยอดเพิ่นก็หัวก็แตกขึ้นมาได้ นี่ล่ะช่วงเขียวๆนี่ ตอนซื้อมาก็สิอยู่ประมาณเขียวๆกับน้ำตาลจักหน่อยเนาะ ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นก็มาอยู่นี่ เพิ่นก็ได้สามสี่ใบแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งอีก อัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ครั้งแรกในการปลูกพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดให้กำลังใจกับแอ้วบ้านชาติเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ